Extremo เข้ามาใหม่นะครับคันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะ ดูเบาะข้างในอย่างสะอาดเลยพวงมาลัยเป็น full multifunction นะครับ cruise control นะครับ หน้าจอ navi แอร์ออโต้แบบ dual zone นะครับนะมี wireless charge ให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าราคาสุดประหยัดนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ คันนี้คือ Extremo เข้ามาใหม่นะครับถ้าใครพลาดคันที่แล้วนะครับ เราขายราคาเท่าเดิม แต่คันนี้รถปีเดียวกันสีเดียวกันไมล์น้อยกว่านะครับเราขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับ Extremo รถบ้านสวยๆแบบนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ ก็อยู่ที่บริษัทออโต้เลยนะวันนี้ผมมีรถบ้านเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่ เป็นสาวกรถบ้านแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะ จริงๆ รถรุ่นนี้เราเคยเอามาราคาหนึ่งคันนั้นมา สาม วันขายเลยนะครับ เราก็เลยจัดมาให้อีกนะ คันนี้จะเป็นรุ่นอะไรฝากกด subscribe นะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ นี่มาชมเลยนี่คันนี้ นะครับ คันนี้ไปซื้อมาเองเลยนะ นะครับ คันนี้คือ Toyota Camry นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะเป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียว ปี สิบห้า ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน นะเจ็ดร้อยยี่สิบสองกิโลนะครับ ไมล์อยู่ไม่ถึงแบบ ไม่ถึงแสนหมื่นอ่ะแสนหกพัน นะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ฟังไม่ผิดนะ ห้าเจ็ดเก้า นะครับ Toyota Camry Extremo สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบห้า รถบ้านแท้ซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะ ผมบอกเลยว่าขาวๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ อยู่ไม่ทนอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ Extremo ตัวนี้ก็เป็นก่อน Minor Change นะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม แอล อี ดี แบบ bi-beam นะครับ และเอกลักษณ์โดดเด่นของ Extremo คือนี่ นะ ชุดแต่งสเกิร์ตชิ้นนี้นะ แล้วก็โทนสี นะที่เป็นสีตัว เทาๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครอบมาทุกอย่างเลย คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ตัวคิ้วแต่งกับกระจังด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันหมดเลย นะครับ รวมถึงกระจังด้านบนตรงนี้ด้วยเป็นสีโทนเดียวกัน นะครับ อันนี้คือเอกลักษณ์ของ Extremo นะครับ ด้านหน้าฝังเซ็นเซอร์มาให้ สอง จุด ด้านหลังเซ็นเซอร์ สี่ จุด นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าคุ้มมาก ห้าเจ็ดเก้า ซื้อเงินสดก็จบไป ห้าเจ็ดเก้า ขอค่าโอน ห้าพัน นะ จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะ อ่า คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ รายได้ สองหมื่น ประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน ซื้อคนเดียวจบนะครับ ถ้ารายได้ไม่ถึงก็สามารถกู้ร่วมรายได้ได้นะครับนะ คันนี้เป็นตรงรุ่นเลยนะ รถสวยมาก นะครับ ดูกันชนแนบสนิทเลย นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ ไม่ได้เก็บงานสักชิ้นเดียว นะ รถเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนไปซื้อกับตัวลูกค้ามาเอง ขับกลับมาเองนะครับ เพราะฉะนั้น confirm เลยว่ารถคันนี้สมบูรณ์นะครับ ล้อแม็กตรงรุ่น นะครับ two-tone นะครับ ข้างในเป็นสีดำด้านนะครับ ด้านหน้าปัดเงาแบบนี้นะครับ เป็นห้ารูนะครับ ยางก็ปี สองพัน ยี่สิบสาม นะครับ ยางใหม่ปี ยี่สิบสาม นะช่วงล่างดีมากคันนี้นะครับ เครื่องยนต์เป็น Duo วี วี ที ไอ W นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ที่เป็นตัว ดี โฟร์ เอส นั่นเองนะก็จะมี แปด หัวฉีด นะครับหนึ่งลูกสูบมี สอง หัวฉีดนะครับ มันจะจ่ายน้ำมันแบบจางๆ แล้วมันประหยัดน้ำมันมากนะครับ นะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ตามสไตล์ Camry นะครับ มี blind spot ให้เรียบร้อยนะครับ แจ้งเตือนกันชนด้านข้างนะกุญแจ smart keyless สองดอกนะครับ ดูสีนะ เดิมมากสวยมาก นะครับติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิง นะ ดูแลรถดีมากข้างในเนี่ยสะอาดหอมนะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับคันนี้มีถาดยางมาให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ นะสมบูรณ์มากๆนะข้างในกว้างสะอาดสวย นะครับโครงสร้าง Daewoo Extremo นะโครงสร้างเดิมเดิมหมดเป็นอาร์ค นะครับ สวยใสสองฝั่งเป็นเหมือนกันนะอันนี้เราการันตีเลยนะครับรถบ้านแท้ซื้อเงินสดไม่มีแบบตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะครับซีลเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะเดี๋ยวไปดูข้างในตัว Extremo นะกล้องหลังกล้องถอยมีให้ม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างนิรภัยมีให้หมด นะครับ นะภายในเนี่ย ดูนะเดิมตั้งแต่พรมเลยนะนี่พรมออกห้างนะพรมแบบนี้ ปักโลโก้ toyota มาเลยอันนี้คือพรมแท้ออกห้างเลย นะครับภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับตัวเบาะ นะครับต้องบอกว่าสะอาดไม่ฉีกขาดอันนี้คือหนังแท้เดิมจากศูนย์เลยนะ ที่เท้าแขนมีให้เรียบร้อยนะครับที่วางแก้วน้ำนะตรงนี้ก็สวยๆเดิมๆนะเปิดได้เหมือนเดิมนะสำหรับ Extremo นะครับนะม่านหลังไฟฟ้ามีให้ม่านข้างนิรภัยก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับมีสองฝั่งเลยซ้ายขวากระจกเป็นออโต้ทุกบานนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง กิโลนะครับกับ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G Extremo เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนี่ยมาดูเลขไมล์ดิรถผมบอกแล้วว่าผมซื้อเข้ามาผมยังขับมายังตกใจเลยโอ้โหรถขับดีมาก นะขับดีมาก นะครับ นะดูหน้าจอทุกอย่างเดิมหมดนะครับมาจากตรงกลางนะเป็นจอ Toyota นะครับเป็นตัว Navi เนี่ยมันเป็นตัว Navi นะครับมันจะเป็นจอเดียวกับที่อยู่ใน Camry สองจุดห้า นะครับมี Navi มีกล้อง มีกล้องให้เรียบร้อยกล้องถอยหลังภาพชัดเจน นะครับระบบแอร์นะครับเป็นออโต้นะอัตโนมัตินะครับแบบ Dual Zone นะครับฝั่งนี้ยี่สิบสี่ฝั่งนี้ยี่สิบสามแล้วกันฝั่งผมยี่สิบห้านะครับมันจะแยกแยกระหว่างนี้กับแยกระหว่างนี้ นะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดม่านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก power outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะอันนี้ที่วางแก้วน้ำ นะครับตัวนี้เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดแต่โทนสีตัวนี้จะเหมือนตัวกระจังด้านหน้าเห็นไหมครับ นะมันเป็นโทนสีเอกลักษณ์ Extremo เกียร์จะมีเกียร์ D แล้วก็มีเกียร์สปอร์ต นะครับปรับขึ้นลงได้แบบนี้นะปรับขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ นะหรือว่าถ้าใครไม่อยากปรับ manual ตรงนี้ก็ ใช้ระบบ Paddle Shift ได้ใน Extremo มีให้ครบเลยนะ พวงมาลัย full multifunction นะครับ ซ้ายขวาเลยดูนะ ไม่มีถลอกเลยนะ ใหม่กริบ ล็อกความเร็วมีให้ cruise control นะครับ ระบบเกียร์ paddle shift มีให้นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะ คันนี้มี traction control blind spot parking sensor cruise control paddle shift นะครับ รถสวยๆ ใหม่ๆ แล้วก็มี wireless charge ตามสไตล์ Camry นะคอนโซล Extremo เนี่ยจะเป็นสีดำตรงนี้นะนะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นมันจะเป็นสีเบจนะ จะเป็นสีเทาๆเบจๆนะครับ คันนี้ก็ตัวประกันรถยนต์ยังเหลือถึงเดือนมีนาปีนี้นะครับ มีประกันชั้นหนึ่งติดรถมานะครับ คันนี้เจ้าของเดิมไม่ได้ยกเลิกนะครับ ถ้าใครซื้อเงินสดก็มีตัวประกันรถยนต์ให้เลยนะครับ รถสวยๆนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับ จะได้ตัดสินใจกันได้เลยว่า พร้อมหรือยังนะครับ เอาไปได้เลยไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้พร้อมมากนะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G EXTREMO ปี สิบห้า นะครับ ปี สิบห้า นี่ดูเป็นไงนะครับ เปิดมาจะเห็นได้เลยดูด้านบน สติกเกอร์ รถไม่เคยทำสีและฝากระโปรงแท้นะครับเม็ดอาร์คนะครับเลบงเลเบลทุกอย่างติดมาครบนะครับนะนะหัวน็อตนะครับ มีขยับบ้างนิดหน่อยนะ ตามการใช้งานนะรถปี สิบห้า นะครับ ก็ เจ็ด ปีเข้าปีที่ แปด แต่ว่าโครงสร้างตัวรถสวยๆนะครับนะนี่การเดิมดูข้างล่างมันยังไม่มีสนิมเลยรถใหม่มากนะครับนะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะฝามันเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ ดูหัวโช้คฝั่งนี้นะครับรถเดิมมากแล้วคันนี้ก็มีค้ำโช้คมาให้ค้ำโช้คเป็น performance damper นะครับรถสวยจริงๆยอมรับเลยนะครับ เป็นรถที่ต้องบอกว่าขับได้ทุกเพศทุกวัย ผู้สูงอายุขับได้วัยรุ่นขับได้นะครับ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมด เพราะว่าตัวรถมันมีความหล่อลงตัวและความสวยงามในตัวมันเองอยู่แล้ว และคันนี้ราคาสุดประหยัด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาตามเบอร์หรือว่า ไลน์ แอดได้เลยนะครับ รถสวยๆแบบนี้รอท่านอยู่แน่นอนของร้อนๆมาเร็วไปเร็วนะครับสำหรับวันนี้ผมเนทธอร์ออโต้นะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ